ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าสนใจมากนะคะ เกี่ยวกับอาการ Panic แล้วก็เหมือนกับว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขามีแนวทางที่เรียกว่า 3H เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือข้อมูลชุดนี้มองว่าอาการ panic เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาของระบบประสาทซิมพาเทติกหรือไอ้ส่วนสู้หรือหนีของเรานี่แหละครับ ที่มันทำงานไวไปนิดนึง
โอ้ ค่ะ
ทำให้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ดูเหมือนเป็นภัยร้ายแรงไปหมดเลย แล้วความเครียดก็มักจะเป็นตัวกระตุ้นสำคัญ ซึ่งไอ้แนวทาง 3H Quiz ที่ว่าเนี่ยก็คือพยายามจะเข้ามาช่วยจัดการตรงนี้ จากมุมมองทางสรีรวิทยาตามที่ข้อมูลนี้เสนอมาครับ
น่าสนใจจังค่ะ งั้นเราเริ่มที่ H แรกกันเลยที่ข้อมูลพูดถึงคือ HCl หรือกรดในกระเพาะอาหาร อันนี้แอบสงสัยนิดนึงค่ะว่า เอ๊ะ กรดในกระเพาะมันมาเกี่ยวกับ Panic ได้ยังไงคะ มันเชื่อมกับความเครียดหรือการย่อยยังไงบ้างตามข้อมูลนี้อะค่ะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือข้อมูลนี้ชี้ว่าความเครียดเนี่ยมันส่งผลโดยตรงเลยกับการหลั่งกรดในกระเพาะ
อ๋อเหรอคะ
ครับทำให้กรดมันอาจจะไม่เข้มข้นพอ เพราะกรดไม่พอ การย่อยโปรตีน การดูดซึมแร่ธาตุก็อาจจะมีปัญหาตามมาได้ เกิดเป็นแก๊สท้องอืดอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งอาการพวกนี้เองก็อาจจะส่งสัญญาณความเครียดกลับไปที่ระบบประสาทได้อีกทอดหนึ่ง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้วิธีแก้ที่ข้อมูลนี้แนะนำก็คือการเพิ่มความเป็นกรดเข้าไป อาจจะฟังดูขัดๆนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
เช่น ใช้น้ำส้มสายชูหมัก หรือที่เขาเจาะจงมาเลยก็คือน้ำหมักผัก อย่างกะหล่ำปีม่วงดองเนี่ยครับ เอาไปผสมในน้ำซุปกระดูก ใส่เกลือฮิมาลัยนิดหน่อย หรืออาจจะใช้เป็นอาหารเสริมไปเลยคือ B10 ไฮโดรคลอไรด์
อืม ค่ะ
ซึ่งมันช่วยเพิ่มกรดโดยตรง แล้วข้อมูลนี้เขาก็เตือนด้วยนะ ให้เลี่ยงพวกน้ำด่าง เพราะเขาเชื่อว่าคนที่เป็น panic เนี่ยมักจะขาดกรด ขาดเกลืออะไรทำนองนั้นครับ
โห เป็นมุมมองที่ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่จริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะที่ให้เพิ่มกรดทั้งที่คนมักจะกังวลเรื่องกรดไหลย้อนกัน แสดงว่าข้อมูลนี้มองว่าปัญหาจริง ๆ อาจจะเป็นการขาดกรดในคนกลุ่มนี้ แล้วมันก็โยงไป H ตัวต่อไปได้เลยใช่ไหมคะ เรื่องฮอร์โมน หรือจริง ๆ คือสารสื่อประสาทอย่างซีโรโทนินกับกาบา
ถูกต้องครับ H ที่ 2 ก็คือเรื่องของสารสื่อประสาทสำคัญ 2 ตัวนี้แหละครับ
อือฮึ
ข้อมูลเขาระบุว่าทั้งซีโรโทนินที่เกิดกับความรู้สึกสงบความสุขเนี่ยนะครับ กับกาบาที่ช่วยลดความตื่นตัวของระบบประสาท
ค่ะ
2 ตัวนี้มักจะมีระดับต่ำในคนที่มีอาการ panic ซึ่งพอสารพวกนี้ต่ำก็อาจจะทำให้ไวต่อสิ่งกระตุ้นง่ายขึ้น วิตกกังวลง่ายขึ้นอะไรแบบนั้น
แล้วจะเพิ่มได้ยังไงคะตามแนวทางนี้
วิธีเพิ่มตามข้อมูลนี้ก็จะเน้นไปทางปรับวิถีชีวิตเป็นหลักเลยครับ เช่นการออกไปรับแสงแดดบ้าง เพื่อให้ร่างกายสร้างวิตามินดี ซึ่งจำเป็นต่อการผลิตสารสื่อประสาทพวกนี้
อืม
แล้วก็เรื่องอาหารอันนี้สำคัญมาก เขาเน้นโปรตีนคุณภาพดี คู่กับไขมันดี เช่น ไข่แดง เนื้อวัว ชีส แล้วก็กินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อย่างพวกตระกูลถั่วต่างๆ และก็โอเมก้า 3 นะครับ รวมถึงการใช้น้ำมันสกัดเย็นดีๆ อย่างน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว หรือรำข้าว
ค่ะ
คือข้อมูลชุดนี้เขาเน้นความเชื่อมโยงระหว่างอาหาร สุขภาพลำไส้ เพราะลำไส้เป็นแหล่งผลิตสารสื่อประสาทที่สำคัญมากๆนะครับ กับการทำงานของสมองโดยตรงเลย
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการดูแลจากข้างในจริง ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่ระบบย่อยไปถึงสารเคมีในสมองตามที่ข้อมูลเขาบอกมา และ H สุดท้ายล่ะคะที่ว่า Head Heart Hand อันนี้คือเหมือนเป็นเครื่องมือรับมือตอนเกิดอาการเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ H สุดท้ายนี่คือเหมือนเป็นชุดเครื่องมือสำหรับจัดการณตอนนั้นเลย หรือจะฝึกเพื่อป้องกันก็ได้ครับ ตามนี้เลยนะ Head คือสติครับ ฝึกให้รู้ตัวว่าไอ้สิ่งที่กระตุ้นเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ได้อันตรายถึงชีวิตอย่างที่เรารู้สึกณตอนนั้น พอมีสติรู้ทันความคิดความรู้สึก มันก็จะช่วยลดความรุนแรงลงได้
อืม ค่ะ
Heart คือการหายใจ ข้อมูลนี้ชี้ว่าคนที่เป็นแพนิคมักจะหายใจตื้นๆ เร็ว
ใช่ใช่ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ๆ ครับ สิ่งสำคัญที่เขาเน้นมากคือการหายใจออก
ค่ะ
หายใจออกให้ยาวให้สุด เพื่อให้การแลกเปลี่ยนก๊าซมันสมบูรณ์ แล้วก็มีเทคนิคที่น่าสนใจคือ การหายใจในถุงกระดาษแบบสั้นๆนะครับ เพื่อให้เราหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเพิ่งหายใจออกไปเนี่ยกลับเข้าไปนิดหน่อย
อืม ยังไงนะคะ
คือการทำแบบนี้มันจะเพิ่มความเป็นกรดในเลือดนิดๆครับ ซึ่งข้อมูลอ้างว่ากลไกนี้อาจจะช่วยปรับสมดุลระบบประสาทที่กำลังตื่นตัวได้ แต่หลักๆ คือการฝึกหายใจให้ถูกวิธีสม่ำเสมอ อันนี้สำคัญมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วสุดท้าย hand คือการลงมือทำครับ คือต้องเอาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไปใช้จริงสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ตอนมีอาการ ทั้งเรื่องปรับอาหาร ฝึกสติ ฝึกหายใจ ต้องทำต่อเนื่องจนเป็นนิสัยครับ
สรุปแล้วแนวทาง 3H จากข้อมูลชุดนี้ก็คือมองแบบองค์รวมเลย ตั้งแต่ดูแลเรื่องพื้นฐานอย่างกรดในกระเพาะ HCl ปรับสมดุลสารสื่อประสาท ฮอร์โมน neurotransmitters ด้วยอาหารการกิน วิถีชีวิต ไปจนถึงฝึกทักษะรับมือเฉพาะหน้า Head Heart Hand ด้วยสติ การหายใจ และการลงมือทำ ซึ่งเหมือนข้อมูลนี้เขาเสนอทางเลือกที่เน้นปรับสมดุลร่างกาย โดยอาจจะไม่ต้องพึ่งยาเป็นหลักนะคะ
ใช่ครับ แกนสำคัญจากข้อมูลที่เราดู ก็คือมองว่าอาการแพนิคเนี่ยมันเชื่อมโยงลึกซึ้งกับความไม่สมดุลทางสรีรวิทยาหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องกรด เรื่องสารสื่อประสาท เรื่องรูปแบบการหายใจ ซึ่งข้อมูลนี้บอกว่าเราปรับเปลี่ยนได้นะ ผ่านอาหาร ผ่านเทคนิคเฉพาะทาง ไม่ใช่แค่เรื่องความคิดหรือจิตใจอย่างเดียว
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องในลำไส้ สารเคมีในสมอง การตอบสนองต่อความเครียด หรือแม้แต่วิธีที่เราหายใจเอง ทุกอย่างส่งผลถึงกันหมดเลยตามมุมมองของข้อมูลชุดนี้
ครับผมแล้วก็มีข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้นะครับ คือการที่เขาให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูสมดุล โดยเน้นความเป็นกรดที่เหมาะสม ในบางจุดเช่น กรดในกระเพาะ หรือการใช้ CO2 จากการหายใจช่วยปรับสมดุล
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อยอดได้ว่า เอ๊ะ แล้วไอ้กระแสสุขภาพที่นิยมทำให้ร่างกายเป็นด่างมากๆ อย่างเช่นการดื่มน้ำด่างเป็นประจำเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบในทางลบกับคนที่มีภาวะไวต่ออาการแพนิคตามกลไกที่ข้อมูลนี้อธิบายไว้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ น่าขบคิดต่อจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ครับ